จงเลือกมา <laughs> ชิบหายแล้วกูโอ้โตโร่ด้วยเอาชิบหายเตียวเซียน อ่ะโอ้โหแท้งสอง เอาอีกแล้วกู อ่ะโฮเรสก็ได้มาจัดมา
ศึกครั้งนี้ไม่มีที่ว่างสำหรับคนไร้ความสามารถ
จัดไปได้ แต่ว่านะ เป็นซับดีกว่า ซับดีกว่า เอาอะไรดีอะเอา Teemee แล้วกัน
You think anyone's using this?
จัด <laughs> โอ้โห น่ารัก
Let's try it on.
เปลี่ยนเป็นนี้ดีกว่าฮะฟิกเกอร์ฟริกเกอร์ ตัดมา ต้องเหลืองต้องเหลือง เพิ่งเคยเล่น Teemee ครั้งแรกอะเนี่ย โอ้แล้วดูสี่คนล่างโอ้โหโลตันชิบหายแล้วครับคุณผู้ชมครับ บัตเตอร์ไฟโลตัน ระยะโลตันไวเลตโลตันแกล็กโลตัน ชิบหายแล้ว โอ้โหแล้วน้องซินเดอร์เทรียอีกแล้วเหรอ ดีที่ไม่ใช่อีปลาทอง <laughs> อีปลาทองนี่ผมจำได้แม่นเลยว่า ทำกูเจ็บมาก ทำเจ็บมากมายเอาไปไปปิ้ว ปุ้ง ก็ จะเอายังไงอะ ก็มีอะไรมากคือเอาอย่างนั้นไปฮะ
Master T!
อ่ะ
I think I'm gonna faint.
เหมือนไม่ไหวอ่ะ ไปไหมไปไหม
Watch where you're going!
ไปไหม
Trying.
ป้าบ
Sorry. Sorry.
ป้าบ เยี่ยมอ่ะอู้ มาดิมาดิ มาสิจ้า
What did you eat?
อือฮึ นะ
Ugh, you're heavy.
You're one to talk.
ไปไป โอ้ยสามไม่เหรอ สามไม่เหรอ ตายตายตายกูตายดิ กูตายดิอย่างงี้ เอ้ย มาโหมาสี่ว่ะตายไงก็ตายฮะ
Been defeated.
ผมว่าไอ้สี่คนนี้คือมันมาเล่นกันแน่เลยเนี่ย ปิ้วปิ้วปิ้ว
Really?
ว่าสี่คนนี้มาด้วยกันชัวร์100% โลแต่งขนาดนี้อ่ะ ไม่มีครับโอเคโหไปนู่นเลยอ่ะ มันเก่งจัดจัดไปไปไป
An ally has been defeated.
ไปไป วิ่ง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  เฮ้ยมันไม่ธรรมดานะผู้ชมฮะ ไม่ธรรมดาแล้ว ดักรออย่างนี้ดีกว่า ไม่โดนอีก <laughs> มา โอ้โหเจ็บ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  เออ เออเอ้ยเออ เอ้ย กดไม่ได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเข้าไปทำไม เข้าไปทำไมเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้ย
Enemy double kill.
โมเลนเข้าไปทำไมวะ <laughs> อย่างฮาเลยครับ เดี๋ยวเทรียว่าไงเอาตัวก่อนตัวเบาๆก่อนเอาตัวเบาๆก่อน เกลียดความปิงนี้มาก ยังเกลียดเลยครับ ปิงก็ให้มันแบบพอเหมาะพอควรบ้างนะ
Watch where you're going.
อ้าวอ้าวมาดิก็มาดิครับมา ไม่ได้ไม่ได้ มา เข้าไปเข้าไปเข้าไป มากูยอมตายมาตายต่อตายต่อตายต่อมาตายต่อ มาตายต่อ
You have defeated an enemy.
โอเค ดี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  มาดิบาย <laughs> ปุ้ง ชอบอ่ะชอบมาก เอาไปต่อวิ่งต่อวิ่งไปตูนวิ่งไปตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนพี่ตูนมาแล้ว มามามา มาปี
Master T!
ปุ้ง
I think I'm gonna faint.
ไม่มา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  ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนแล้วแต่เพื่อนนะแล้วแต่เพื่อนเลย มา ทีมเรามีผู้หล่อใครวะ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าว หนีแป๊บหนีแป๊บ ปุ้ง ปุ้ง
An ally
อุ้ยโอ้โอ้เออได้อยู่ได้อยู่ได้เข้าไปเลยเออเข้าไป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 
have been defeated.
เออยิงต่อยิงดิยิงดิยิงยิงยิงไปอุ้ยเกือบตายเกือบตาย
Enemy double kill.
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
An enemy has been defeated.
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะใจเย็น
An ally has been defeated.
นะ ใจเย็นเย็นมาแล้วใจเย็นเย็นโอ้โหแกลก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 ปุ้ง แกลกเอ๋ยแกลกแกลกอย่าทำอย่างนั้นดิ ไม่เอานะอย่านะ ปุ้ง โอ้ยอีกรอบอีกรอบอีกรอบมันไม่ยะค่ะ มันไม่ยะค่ะ จิ้มมาจิ้มปึกอะจิ้มปึกอะจิ้มปึก
Calling.
A trash panda.
โอ้แจ็คเพรนเดอร์อีโลเมียไม่เดินช้าจังอะ มี รู้ทันแล้วเราเนี่ย เฮ้ยออโร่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 เอาเลยเอาเลยเออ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 ไปต่อไปต่อไปต่อ
Ally has been defeated.
เอ อเออไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
An enemy has been defeated.
ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ อย่ามาน้องตีมี่เขานะ
An enemy has been defeated.
อย่ามา กระเฮี้ยกระหือรือกับน้อง Teemee เขา เอาเลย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  ป้อมล่างก็แตกป้อมบนแตกก็แล้ว ไงล่ะ
Team has destroyed a tower.
แตกแตกแตก คนละแตกคนละแตกคนละแตก
Your tower has been destroyed.
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูเล่นนี่ก็ได้ ปึ้ง <laughs> โอ้เจ็บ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  อ่ะไปไปไป เอาต่อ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  ไป ปั๊บเอาต่อได้เลยนั่นแหละนั่นแหละมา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 ปึ้ง
Kill.
ใช้ปะล่าใช้ปะล่า น้อง Teemee เก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะไป อะไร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  อะไรเออเออ งอน เออ ไป
Your tower has been destroyed.
ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงอยู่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  แรงอยู่แรงอยู่กลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านก่อน กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน เอ้ย มาน้องน้องน้องมาแล้วน้องต้องมาแล้วผู้ชมฮะน้องต้องมาแล้วปึ้ง
Sorry. Sorry.
น้องมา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 แล้วน้องมาแล้วเอาดึงกูเลยดึงกูเลยเพื่อนดึงกูเลยเพื่อนดึงกูเลยดึงไปเลยดึงไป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 เลยไม่ต้องห่วงฉันไม่ต้องห่วงฉันตายอุ้ยไม่ตายไม่ตายด้วยไม่ตาย
Enemy onslaught.
ไม่ตาย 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 บ้าไม่ตายวะ รอดมาได้ไงวะกู อย่างโหด น้องมี่อย่างโหด ชอบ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  อ่ะน้องบัสน้องบัส น้องบัสน้องบัสเอาไหมละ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 
Your tower has been destroyed.
เอาอยู่นี่เลยอยู่นี่ไปอยู่นี่ไป อยู่นี่ไป
An enemy has been defeated.
เออเอาเลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่จัดจัดเอาแบบเบิ่มเอาแบบเบิ่มคือเรือ
An enemy has been defeated.
คือเรือ คือเรือคือเรือเธอ
An enemy has been defeated.
<laughs> ตี มี่ ไม่อะไรมากมายนะผู้ชมครับโอ้โห อย่างฮ่าอิว ป้า อะไรอะไรมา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 ครับต้องการอะไรเปล่า เข้ามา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 ตีต่อตีตีตีป้อมแตกจ้า
Team has destroyed a tower.
อันแน่อยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ใช่เปล่าโอ้ย รอได้แหละ บอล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 มา มาต่อนั่นแหละเต็ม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 คราบเต็มเต็มคราบเต็มเต็มคราบโอ้ย
Ultimate.
จะทำหนูโอ้ยไม่ได้ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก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  โอ้ย
An enemy has been defeated.
แตก แตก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 ขอให้แตกขอให้แตกขอให้แตกเอาให้แตกเอาให้แตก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 เยี่ยมย้อยน้อง Teemee สุดยอดสุดยอดเลยทีน้อง
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
Teemee เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เหนื่อย อ๋อ หนูชอบ Teemee อะโคตรเล่นมันที่หาย อ่ะมา เออ
Your team has destroyed a tower.
เก่งมากน้อง Teemee เก่งมากเลยโอ้โหเกิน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  เกิน
What did you
เกินเกินเกิน แต่ก็โอเคนะชอบอ่ะชอบมาดูชมมาชอบมากอ่ะ แบบตรงกลางศัตรูอ่ะแล้วแอบแบบ skill หนึ่งสุดยอดจริง กลางโดนแล้วปล่อยปุ้งอ่ะ อ่ะงอนเอามั่งเราไม่ยอม
An ally has been defeated.
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ปะแป้งหน่อยจ้าปะแป้งหน่อยกูขอปะแป้งหน่อยอ่ะปะ
Onslaught.
อ่ะเอาเลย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 ยอมตายกูยอมตายนั่นแหละนั่นแหละ
An enemy has been defeated.
นั่นแหละ โอ้ย
An ally has been defeated.
โอ้ ย โอ้ย โอ้ยเออได้อยู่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 เออเออเออ
Bloodbath.
กลับบ้านอีกแล้ว <laughs> กลับบ้านอีกแล้วอ่ะ
Enemy bloodbath.
กลับบ้านบ่อยจังวันนี้ อ่ะเอามาต่อ วันนี้เป็นวันสงกรานต์โอ้โหหายแล้ว
เป็นวันสงกรานต์
โอ้ยยังชอบเลย Teemee ครับ
I'm slipping.
อุ้ยปลาอุ้ยปูกุ้งหอยปลูปลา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 มีใครอยู่ตรงนี้ไหมเอ่ยไม่มีใช่ไหมอะปู มามามาอุ้ย
What did you eat?
มามา โอ้โหอย่างชอบไปแล้วครับไปแล้วจ้า โอ้โหกดไม่ทันกดพลาดกดพลาดโทษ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 เอาเลยเอาเลยเหรอได้ได้ได้มามึงมามึงมามึงมาเลยมึงมามึงมา บาดแปดบาดแปดบาดแปด บาดแปดเอาไปไป ไปกูไปแล้ว กูตายแน่แน่กูตายแน่แน่มาดิมาดิมาดิ มาดิ เอาดิเอามาเอาอู้ตายตายอู้ไม่อู้เกือบรอด
Have been defeated.
<laughs> เกือบรอดอ่ะโอ้โหยังชอบเลยเจ้าแม่
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมังกรมีเพื่อนไม่ปล่อยอ่ะเพื่อนมังกรนะ <laughs> วูซันเนอร์เลยกู
An enemy has been defeated.
มังกรปล่อยได้ปล่อยนะ เอาซันเนอร์ Teemee เลย แล้วก็ Teemee ครับผม Q3 ครับผม Q3 ใต้4 assist 12ครับผมดูจากทีมเรานะ assist เราแบบค่อนข้างโอเคนะ เราชอบลุงเลยแหละใช่เปล่า พี่ชอบอ่ะ ชอบอ่ะ โอ้ยน้ำตาจะไหลแล้วผมโอ้ยตายตายตาย บึ้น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  เชี่ย ปึ้ง บอกแล้วว่าอย่าไปหัวร้อนนะผมนะอย่าไปหัวร้อนนะมันต้องเล่นแบบสบายๆใช่ไหมฮะ ที่ผมเล่นทาร่าใช่ไหมครับผู้ชมมามามาเอาดิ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  เอาดิ เอาดิโอโอโอตายตายตายกูตายสิเอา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 สิ
An enemy has been defeated.
เอาสิตายแตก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 เฮ้ย เอ้ย เกือบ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 ไปยิง ดิ
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยยิงตัวนี้หน่อยไอตัวเนี้ยไอ้บัสไอ้เนยอีเนย
Triple kill.
อีเนยอีเนยกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงกูจะ ฆ่ามึง
You have defeated an enemy.
โคตรอาฆาตโคตรอาฆาตโคตรอาฆาตหายปิ้วปึก โอ้ยอย่างอาฆาตท่านผู้ชมฮะโคตรอาฆาตเลย มามามาดิมาดิเอามาดิ
Your team has destroyed a tower.
ไม่โดนนะไม่โดนนะ โอเคโอเค เออเออ
Your team has destroyed a tower.
เออมาต่อต่อต่อ ต่อ ต่อต่อ ไปต่อ เอาแทงให้เลยเอาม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 า ก็ไม่ตีป้อมสวะเพื่อนเพื่อนไม่ตีป้อมกันเลยอะ
Dominating.
ถอยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
An ally has been defeated.
ถอยก่อน ถอยก่อนยังโอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห อยากอาฆาตต้องเนยอะใช่ไหม มาครับมาเลยมาเลยมาแล้วโอ้ยเอาลุมใช่เอาลุมใช่ อย่าตายอย่าตายเพื่อนอย่าตายได้โปรดได้โปรด เออ ไม่มีแท้งก็จบแล้วจ้า
An ally has been defeated.
แต่เราโอเคนะ3-1 3-1นะอยู่ได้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 อยู่
Into the abyss.
เอาปะละเอาปะละเอาปะละ
Double kill.
เอาปะละเพื่อนเอาปะละ เอาปะละเอาปะละเอาก็
Bloodbath.
อะไรอะไรอะไรไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ เอา เอาไม่เอาเนี่ยเอาไม่เอาเนี่ยเอาไม่เอาเนี่ยฮะเอาไม่เอาเนี่ยเอาเป้าวอลเลนช่วยหน่อยเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย
What did you eat?
โอเคโอเคอยู่ดิ ให้ได้นะให้ได้นะอย่ามีคนมาแย่งนะ นั่นแหละ ความมันมุเกิดหรอไม่ใช่ค่ะมาแล้วค่ะมา กลับไปบุ้มก่อนบุ้มก่อนปึ้มโอ้โหชิบหาย อ่ะว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไง
I'm slipping.
อ้าวไปไปไป ไปไหนอ่ะโอ้ยเอาช้าๆเลยกู อย่าเอ้ยอย่าได้อยู่ ตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแหวงหรอกอุ้ยเลือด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  ไปไหนอะเธอโอ้เอาสักกันคาบอเอาคาบอคาบอ ไปกลับบ้าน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 นะลูกเนอะกลับบ้าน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 เนอะอะไรอะไรอย่า
Shut down.
อุ้ย อย่าทำหนูบึนแล้ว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  บึนแล้วกลับก่อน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 เราได้อยู่ได้อยู่โอเคอยู่โอเคอยู่เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไม่เอาอย่าไม่เอากลับ โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อ่ะได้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  ได้ได้ เอาไปเลยได้ มามา อืม อืม โอ้ กว่าจะฆ่าเสร็จจะตายก่อนไหมเนี่ย เอ้ยอย่าอย่าอย่า เออเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ กลับบ้านเรา กลับบ้านเรา กลับบ้านเรากลับบ้านเราจะพี่น้องเอ๋ย
Shut down.
เจ๋งจัดจัด เจ๋งจัดจัด ไก่ตดไปเนี่ย <laughs> มามา
Calling
เอาตายตายตายต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย ไปแล้วจ้ะไปแล้วไปแล้วปุ้งปาดปุ้งปาดแปรดเขาได้ปาดแปรดปาดแปรดอ่ะไปต่อไปต่อแล้วอะไรอะไรอะไรเออ
Your team has destroyed a tower.
มันปราดแปรดปราดแปรดเทียว่าไงเอาไหมล่ะ เอาไปไปต่อไปต่ออ๋อไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้วเอามามาตีป้อมดิพี่น้องพี่น้องตีป้อมพี่น้องตีป้อมตีป้อมสิเว้ยตีป้อมตีป้อมเว้ย เฮ้ยอีกนิดเดียวเองอะ
Double kill.
เฮ้ย
Enemy double kill.
แล้วไม่ตีป้อมกันเนี่ย
Enemy double kill.
เฮ้ยไอ้คีปขออีกตัวเดียว อ่ะไปไหนกันเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy ultimate.
อะไรวะ อะไรวะเฮ้ย รวมเลยรวมเลย รวมจบ ทำไม่ได้นะถ้าของนี้กูไม่ได้นะ อือหืออย่าง ไม่รีบไม่รีบบ้านดี ไม่รีบบ้านดี <laughs> ต้องรีบสิครับไม่รีบไม่ได้บอกเลยว่าอย่าหัวร้อน <laughs> ชิบหายแล้วกูอ๋อ ปึ้งอ้าวอยู่จ้าอยู่ไหนอยู่ไหนบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยบอกเขาหน่อยปาดแปรดปาดแปรด ปาดแปรด ปาดแปดแปดปาดแปดปาดแปรดปาดแปดเอาได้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  เออพอดี พอดีพอตายห่า
Enemy double kill.
Enemy triple kill.
ดูเขา เจเทียไม่รีบแต่ดูคิวสิ3 3บ้า ไม่รีบ
Dark Slayer has been defeated.
ไม่รีบเป็นไง ไม่รีบ เป็นไง
The Great
เป็นไงไม่รีบเป็นไง ต้องอย่างงี้พี่ชมฮะไม่รีบเป็นไง
Your tower has been destroyed.
ตาย ตาย
Your tower has been destroyed.
เนี่ย มึงต้องรีบแล้วมึงไม่รีบไม่ ได้
Your tower has been destroyed.
ไปไปไปเออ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  เออ เออ มึงต้องรีบแล้วเพื่อนมึงไม่รีบไม่ได้แล้วเพื่อนมึงต้องรีบแล้วมึงต้องรีบแล้วมึงต้องรีบแล้ว มึงต้องรีบแล้วเว้ย มึงต้องรีบแล้ว
An enemy has been defeated.
มึงต้องรีบแล้วเพื่อนไม่รีบมึงไม่ได้
An enemy has been defeated.
มึงไม่รีบ
Your tower has been destroyed.
ไม่ได้ เป็นไงไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
You're one to talk.
เป็นไงไม่รีบไม่รีบ แทนที่มันจะจบสัก10-20 นาทีมันจะไปสักครึ่งชั่วโมง
The Abyssal Dragon Kratos has been
เออ แล้วกูจะตายแล้วมึงไปเพื่อน
Enemy onslaught.
จะตายแล้วเพื่อน เราจะตายแล้วเพื่อน
Retreat! Who you calling?
ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบ บอกแล้วไม่รีบ จะตายนะเอลเลอร์เอลเลอร์จะตายมา มาช่วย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 
An enemy has been defeated.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไปต่อไปต่อ ไปต่อ
What did you mean?
Shut down.
ต่อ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  ต่อต่อ
Shut down.
นั่นแหละนั่นแหละไปต่อไปต่อ
Ultimate.
ต่อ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 
I think I'm gonna faint. Double kill.
ต่อต่อบทห้าบทห้าบทห้าอันนี้แหละต่อเลยต่อเลย นี่แหละไม่รีบไม่รีบใช่ไหมมึงไม่รีบมึงไม่รีบ มึงเอาคลิปมาก่อนสิเนี่ยมาแล้วคลิปอะ
I'm slipping.
ไม่รีบกูรีบเพื่อนกูรีบเพื่อนกูว่าแป๊บ โอ้โหชิบหายเดเทียครับเดเทียไม่รีบไม่รีบ
Victory.
ไม่รีบ โอ้โห ไม่รีบ ไม่รีบเนอะ เนี่ยเอโร่มันต้องอย่างนี้ครับผู้ชมฮะ
Let me do this. You'll just mess it up.
เนี่ยไม่รีบ บอกเลยว่าไม่รีบ โอเค อ่ะ เนี่ยก็ขอบคุณนี่ขอบคุณเอโร่มากเสียทีอีกแล้ว เมื่อก่อนนู่นคือยังไงฮะ ตีคิดอย่างเดียวอีปลาทองไอ้นี้ไม่รีบ ไม่รีบ ไม่รีบขอบคุณอิลูยมากอะแบบ ulti บาพอดีเปี้ยงเลยอะ นี่ครับผม คิวน้อยสุดเลยเซเนเทีย ฟาร์มแท้ๆไม่รีบ <laughs> นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เขาด้วยครับผมสำหรับ part นี้กับน้อง Teemee ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไม่รีบ